คันนี้ดูเป็น Honda Civic FC ธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้ว คันนี้เป็นตัว Minor Change โฉมสุดท้ายดีไซน์ออกมาได้สวยที่สุดรุ่นหนึ่งเลย ดูดีแล้วก็ขายดีแบบถล่มทลายเลยนะครับ สีดำก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสีที่หายากนะครับ จะมองคันนี้เป็นรถท็อปเกรดทันทีนะครับ ไม่ใช่รถเกรดเริ่มต้น 679,000 บาทนะครับ ยอดผ่อนนะครับอยู่ประมาณ 13,000 ไปปลายๆนะครับ พร้อมด้วยออปชันที่ตัว Minor Change ให้มานะครับ ได้ของจากโรงงานล้อแม็กแล้วก็ออปชันทั้งหมดจากโรงงานเลยนะครับ ผมว่าเลือกตัว Minor คุ้มกว่าเยอะ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Honda Civic FC นะครับ คันนี้ดูเป็น Honda Civic FC ธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้ว คันนี้เป็นตัว Minor Change โฉมสุดท้ายจริงๆของ FC นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในโฉมที่หลายๆคนบอกว่าเป็นรถรุ่นที่ดีไซน์ออกมาได้สวยที่สุดรุ่นหนึ่งเลยของ Honda Civic เขานะครับ เป็น gen ที่ดูดีแล้วก็ขายดีแบบถล่มทลายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งในตัว Minor Change เนี่ยมีการเปลี่ยนทั้งภายนอกภายในบางส่วนนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว 1.8e ปี 2019 นะครับ ปี 2019 ซึ่งในช่วงปี 2021 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัว FE ไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่เปลี่ยนไปเนี่ยในตัว Minor Change เนี่ยจะเปลี่ยนอยู่ 2 จุดหลักๆนะครับ จุดแรกคือในส่วนของตัวนี่เลยนะครับ ในส่วนของตัวกันชนหน้า กันชนหน้าเนี่ยเขามีเปลี่ยนดีไซน์ตรงด้านล่างตรงเนี้ยนะครับ เพิ่มคิ้วโครเมียมขึ้นมา ทำให้รถเนี่ยดูมีเหลี่ยมมีสันมากขึ้นนะครับ ก็ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้น เขาจะรับกับด้านหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยเขามีคล้ายๆกับลิ้น คล้ายๆกับสเกิร์ตหน้ามาให้นะ คล้ายๆลิ้นเห็นไหมมีลิ้นโผล่มาด้วย ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ที่เปลี่ยนให้ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนชอบมากเลยนะครับ ก็คือในส่วนของลายล้อแม็กนั่นเองครับ นี่ เป็นลาย two-tone นะครับ ปัดเงาแล้วก็ข้างในตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะครับ ก็ดูหล่อมากเลยเพราะว่ารถเดิมเนี่ยที่เป็น 1.8e เนี่ยลายซี่เนี่ยรถมันจะดูหมองๆหน่อย คันนี้มาพร้อมกับยางปี 2021 เลยนะ ตัว Dunlop นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ อันนี้เป็น 2 จุดที่มีการเปลี่ยนสำหรับตัว Minor Change นะครับ แล้วก็เช่นเคยคันนี้ 1.8e มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีระบบ Smart Entry ให้เรียบร้อยนะครับ เปิดปิดล็อกรวมถึง Walk Away ตัวนี้ก็ Walk Away Lock ตัวนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะต้องไป setting ข้างในนะครับ ใครที่เซตไม่เป็นเนี่ย ก็อาจจะไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งฟังก์ชัน Walk Away Lock เนี่ยก็คือเวลาที่เราเดินไกลจากรถระยะหนึ่งเนี่ยรถมันจะล็อกเองนะครับ คันนี้มีให้พร้อม เพราะฉะนั้นตัว Smart Entry เนี่ยเป็นออปชันหนึ่งที่ผมพูดบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นออปชันที่ผมถือว่าเป็นมาตรฐาน เราไม่ต้องเอากุญแจมานั่งกดรีโมทเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แค่เดินใกล้ๆแล้วปลดล็อกได้เลยนะครับ ในส่วนที่เปลี่ยนนะครับสำหรับตัว Minor Change เนี่ยด้านท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของตัวกันชนนะครับ ด้านล่างนะครับ เดิมจะเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ เขาใส่คิ้วโครเมียมเพิ่มมาให้ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับคล้ายๆลิ้น เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งลิ้นนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดู luxury ดูแพงขึ้น เด่นมากแล้วรถสีดำเนี่ยต้องบอกว่าของจริงเนี่ยหล่อจริงๆนะ ท้ายเขาอะผมมีความรู้สึกใกล้เคียง FK มากขึ้น FK เป็นตัว 5 ประตูนะครับ มองข้างหลังเนี่ยใกล้เคียงจริงนะสำหรับตัวสีดำคันนี้ตัว Minor นะครับ ก็ดีไซน์ด้านท้ายก็ยังคงเดิมนะครับ ไฟ LED นะครับที่เป็นรูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ท้ายที่ลาดชันมานะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับ สวิตช์ท้ายเป็นไฟฟ้าไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ บางคนก็จะไปใส่ตัวครีบฉลามกันเพิ่มรถก็จะดูแพงขึ้นอีกนึงดูเท่ขึ้นนะครับ ด้านท้ายนะครับก็ห้องเก็บโดยสาร Civic เนี่ยกว้างขวางอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากใส่กระเป๋าเดินทาง 2 ใบสบายๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ยางอะไหล่แม่แรงนะครับ ประแจยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำหรับ รถคันนี้ แล้วก็นี้นะครับนี่โผล่จะงอยมานิดนึง มีกล้องมองหลังมาแล้วนะครับสำหรับตัว 1.8e Minor Change โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของดีไซน์ด้านในกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างครับ ในส่วนของภายในนะครับแล้วก็ออปชันนะครับ เนื่องจากโทนสีด้านนอกเป็นสีเข้มนะครับ ก็ Civic เขาจะให้ดีไซน์ภายในเนี่ยพวกเบาะเป็นสีเบจนะครับ แต่ถ้ารถภายนอกสีอ่อน อย่างเช่นสีขาวหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะครับ ภายในจะเป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นปรับ manual อยู่นะครับ แต่ว่าปุ่ม push start เนี่ยให้มาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตัว 1.8e ส่วนที่เปลี่ยน minor change นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 3 จุดหลักๆที่เปลี่ยนภายในไปนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของ trim ตรงนี้นะครับ นี่เขาเปลี่ยนสีนะครับ จากเดิมเป็นสีออกเงินๆนะครับ ใช้โทนสีดำนะครับทำให้รถดูดุดูสปอร์ตขึ้นดูคมขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่2ออปชันที่ใส่มาเนี่ย อันนี้ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าปกติแล้วจะมีตั้งแต่ตัว 1.8 EL ขึ้นไปเนี่ย ก็คือในส่วนของ Cruise Control เห็นไหมพวงมาลัยด้านขวานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ให้เพิ่มมานะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือในส่วนของ ปรับโชว์ปั๊บมาแล้วกล้องถอยหลังนะครับ อันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกล้องหลังผมคิดว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานที่สมควรมีนะครับ มีดีมากนะครับ แต่ว่าหน้าจอที่ยังให้เนี่ยยังใช้จอเดิมนะครับ เป็นจอแสดงผลขนาดประมาณ 5 นิ้ว จอเล็กนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าเล็กนิดนึงภาพถือว่าอยู่กลางๆพอใช้งานได้ แต่ว่าประโยชน์มันคือเห็นด้านหลัง อันนี้เป็นประโยชน์จริงๆ ยังปรับ3ปกติถ้าเป็นตัว 1.8 EL เนี่ยจะปรับภาพได้แบบ 3 มุม อันนี้ยังปรับไม่ได้นะครับ ปรับเป็นมุมเดียวมุม standard แต่ว่ารับรองว่า ใช้งานได้แน่นอนนะครับ จริงๆเนี่ยเป็นออปชันที่บอกว่าต้องเพิ่มตังค์หลายหมื่นมากนะในความเป็นจริง แต่ตอนป้ายแดงเนี่ยราคามันเพิ่มแค่ประมาณ 5,000 บาท จากตัวมาตรฐานนะครับเพราะเป็นมือ2เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะว่าพอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัว EL มากขึ้นเรื่อยๆนะครับคือใกล้เคียงเลยเข้ามาในออปชันใกล้เคียง มันว่าตัว 1.8e เนี่ยยังเป็นอนาล็อก ผสมกับดิจิตอลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เบาะด้านหลังนะครับของ FC นะครับ มาดูกันว่านั่งสบายไหมใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็เบื้องต้นการนั่งนะครับ ก็ต้องบอกว่า legroom เหลือเยอะมากนะครับ นี่เป็นเบาะองศาที่ผมนั่งจริงนะครับ headroom เหลือๆเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นความสบายของขาและหัวนี่แน่นอนนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ตัวเบาะนิ่มพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ สีเบจนะครับ องศาเบาะดีนะ เป็นเบาะที่ผมชอบ นั่งแล้วใกล้เคียงกับนั่งโซฟาด้วยมุมที่เบาะเขาไม่ได้เรียบตรงนะครับ เบาะเขาเอนเป็นหลุมเนาะพอนั่งแล้วมันจมพอดี แล้วมีแถมที่รองหัวหมอนด้วยนะครับเนี่ยนั่งแล้วสบายนั่งแล้วหลับได้ออปชันที่ให้มานะครับ ด้านหลังก็ standard นะครับแอร์หลังยังไม่มีให้นะครับ ตัวที่ให้มาดีกว่า ตัวที่ให้มาคือนี่ ที่พักแขนนะครับมันคู่แข่งยังไม่ให้มา อันนี้มาให้มาเรียบร้อยพร้อมที่วางแก้วน้ำ2จุดอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เวลานั่งเนี่ยดูดิเวลานั่ง ได้ว่ะ เกือบหลับได้ว่ะสองฝั่งนั่ง4คนผมบอกเลยสบายมากนะครับ ตัวเบาะเขานั่งสบายดีจริงๆ มีที่เก็บของให้ด้วย1ข้าง นี่ตรงของผู้โดยสารนะครับ ของฝั่งคนขับ ไม่มีนะครับออปชั่นโดยด้านหลังก็ประมาณนี้ แต่รถที่ชมคือนั่งสบายจริงๆ ส่วนหนึ่งที่ดีไซน์มันเกิดไอ้กระดองเต่าตรงนี้ขึ้นนะครับ เป็นเพราะว่าทาง Honda เนี่ยเขาตั้งใจดีไซน์ให้รถเนี่ยใต้ท้องเนี่ยเรียบที่สุด เพื่อในเรื่องของอากาศกลศาสตร์นะครับ aerodynamic นะครับให้ลมมันผ่านได้ดีที่สุด เขาก็เลยเอาพวกท่อต่างๆเช่นท่อไอเสียเนี่ยมาซ่อนอยู่ตรงปล่องนั้นนี้ด้านล่างนะครับ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ไอ้ปล่องเนี้ยทำไมมันถึงมีและมีในภาวะที่ค่อนข้างสูง คล้ายกับพวกรถยุโรปที่เป็นรถขับหลังเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแทบไม่ต้องมีหรือถ้ามีก็ไม่ต้องสูงขนาดนี้ นี่เป็นส่วนของดีไซน์นะครับที่ทาง Honda เขาใส่ใจมากเลยนะครับในส่วนของ Aerodynamic เพื่อให้คนขับรถคันนี้รถมันวิ่งได้ดีที่สุดทำความเร็วได้ดีที่สุดนะครับเหมาะสมที่เขาดีไซน์มาสำหรับ character รถเขานะที่เป็นรถออกแนวซิ่งรถสปอร์ตนั่นเอง ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,800 ซีซีนะครับ เป็นบล็อกเดิมนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้านะครับ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 147 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับ รุ่นนี้อัตราสิ้นเปลืองนะครับ ถ้าใครกังวลนะครับ ขับสบายมากนะครับ อยู่ประมาณ 14 ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ในส่วนของ warranty เช่นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีก 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับ พร้อมด้วยรับประกันโครงสร้างนะครับ หากพบภายหลังชนหนัก น้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100%รวมถึงการรับประกันความพึงพอใจที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ เต็นท์ไม่ให้แน่นอนนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนภายใน 7 วันนะครับแล้วกันความพึงพอใจนะครับ ลูกค้าออกรถที่เราเพราะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ คันนี้นะครับออกห้างนะครับ 875,000 บาทนะครับ ราคาตลาดนะครับมือ 2 นะครับสำหรับปี 2019 Minor Change นะครับ ราคาจะสูงกว่าตัวก่อน Minor อยู่หลายหมื่นบาททีเดียวนะครับ ราคาตลาดนะครับขายอยู่กันประมาณนะครับช่วง 600,000 กลางๆนะครับ ไปจนถึงประมาณ 700,000 ปลายๆเลยนะครับ คันนี้นะครับค่าตัวอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ 679,000 บาท Mileage คันนี้อยู่ที่ 130,000 ปลายๆนะครับ ต้องบอกตรงว่ารถคันนี้วิ่งเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยราคาที่อ่อนหน่อยนะครับ แต่รับรองว่ารถสภาพดีนะครับ รวมถึงสีนั่นเอง ใครที่เป็นแฟน FC แล้วอยากได้สีดำคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รวมถึง ดีไซน์ภายนอกที่ได้มาเป็นล้อแม็กตัว EL แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่มองจากภายนอกจะมองคันนี้เป็นรถท็อปเกรดทันทีนะครับ ไม่ใช่รถเกรดเริ่มต้น พร้อมด้วยออปชันที่ตัว Minor Change ให้มานะครับ ในส่วนของกล้องถอยหลัง แล้วก็ Cruise Control ซึ่งเป็นออปชันที่ผมบอกเลยว่ามีความจำเป็นในการใช้งานและมันใช้งานได้จริงๆนะครับ ใครที่มองหา FC อยู่นะครับ ถ้าดูตัวก่อน Minor เนี่ยราคาก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ600,000ต้นๆ600,000กลางๆไล่ไป 700,000 เพราะฉะนั้นถ้ามาเลือกผมว่าเลือกตัว Minor คุ้มกว่าเยอะ ได้ของจากโรงงานล้อแม็กแล้วก็ออปชั่นทั้งหมดจากโรงงานเลยนะครับ มูลค่านี่เท่ากับตัว EL เลยสำหรับใครที่จะผ่อนรถคันนี้นะครับ ยอดผ่อนนะครับอยู่ประมาณ 13,000 ไปปลายๆนะครับ รายได้รวมๆก็อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆขึ้นไปนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าสงสัยว่าตัวเองเท่านี้จะกู้ได้ไหมนะครับ หรือว่าถ้าดาวน์เท่านี้อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษจะผ่อนเท่าไหร่ สามารถสอบถามทีมงานเราได้นะครับ มีทีมงานคอยตอบตลอดเลยนะครับ ผมกับทีมงานก็จะไปช่วยกันดูนะครับ ช่วงหลังนะครับแฟนๆที่ดูคลิปถามว่าเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรนะครับ บอกในคลิปเลยนะครับ เบอร์ 0978218888 นะครับ 0978218888 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์แอดเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เผื่อว่าใครอยากได้ละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใครนะครับที่อยากได้ Honda Civic FC นะครับ ผมมั่นใจว่าที่ oxlet auto เป็นหนึ่งในที่ที่มี Honda Civic FC สีขาวเยอะที่สุดนะครับ ต้องเน้นว่าสีขาวเรามีสีขาวเยอะมากนะครับ ก็จะมีสีดำหลุดมาบ้างสีเงินนี่เรามีน้อยมากนะเพราะในตลาดจริงๆแล้วเนี่ยสีขาวหายากมาก สีดำก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสีที่หายากนะครับ ในตลาดส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงิน อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเวลาเป็นรถมือสองเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกห้างราคาเท่ากันนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับบนตลาดเนี่ยราคาจะแพงกว่าสีอื่นๆเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณนะครับ 3-5 หมื่นบาทอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นมาคันนี้คุ้มค่าแน่นอนวันนี้ผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้แล้วก็น้องโก้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ